วันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษ ติดตามของรางวัลและเงื่อนไขได้ในคลิปเต็มครับ
วันนี้นะครับผมมาเปลี่ยนยางแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับที่ Mega EURO ศรีนครินทร์แห่งนี้นะครับผมซึ่งจริงๆมีหลายสาขา
ครับ มีมีที่รามคำแหงร้อยยี่สิบเก้าติดกับท็อปอีกสาขาหนึ่ง
อ่าแต่เราเลือกที่นี่เพราะว่าใกล้บ้านนะฮะใช่แล้วเป็นเพื่อนแนะนำมานะครับ
สาขา ไกลบ้านคุณน็อต ไกลบ้านคุณน็อต
แล้วก็
ครับ
ไม่ผิดหวังจริงๆเพราะว่าดูแลอย่างดีเครื่องมือทันสมัยแล้วก็ละเอียดมากๆ
ขอบคุณครับ
เป็นครั้งแรกที่เปลี่ยนเปลี่ยนล้อยางรถยนต์แล้วแบบเฮ้ยมันต้องละเอียดกันขนาดนี้เลยเหรอ
เอาผลงานจะได้เอาลูกค้าขับออกไปอ่าตรงงานมีความสุขลูกค้ามีความสุขเราก็โอเคเราก็ happy
เออคือ มั่นใจได้เลยคือไม่ได้ใช้ความรู้สึกในการตั้งศูนย์หรืออะไรนะทุกอย่างเป็นเทคโนโลยีหมด
ใช่ใช้ใช้เครื่องมือเข้ามาทำหมด
ใช้เครื่องมือหมดเลย มั่นใจว่าออกไปในรถคุณเนี่ยศูนย์ตรงแน่นอน
ได้
ได้คุณภาพรถที่ดีกลับไปแน่นอนครับ
Pirelli
อือฮึ
นะครับ แล้วก็มันจะเป็นรุ่นที่มีซับเสียงข้างใน
อืมอันนี้คือมันเหมาะกับ
ครับ
อี วี เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ฮะมียางช่วยช่วยช่วยลดเสียง
ให้บริการด้วยเครื่องถอดยางและเครื่องถ่วงล้อคุณภาพเยี่ยม ปลอดภัยต่อรถ และล้อแม็กของคุณลูกค้าแน่นอนครับ จากนั้นก็ขัน torque น็อตล้อตามค่ามาตรฐาน และปิดงานด้วยตั้งศูนย์ล้อรถ และนำไปทดสอบครับ
ดูสเกลตรงนี้ หน้าหลังให้ตรงกัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นรถรถมันก็จะตรงแล้ว รถจะตรงแล้วเพื่อว่าว่าดูรันเวย์อย่างเงี้ยถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่ไม่สเกลรถหน้ารถหลังรถอ่ะมันอาจจะอยู่อย่างนี้หรืออยู่อย่างนี้อันนี้เราตั้งให้ตรงกันแต่ถ้ามันมันเอียงซ้ายขวาเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าต้องปรับยังไง
อืม
นอกจากบริการเรื่องยางแล้ว ทางร้านก็มีบริการ งานช่วงล่าง โช้คอัพ และเปลี่ยนถ่ายของเหลวด้วยนะครับ